สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม mysterymidir นะครับ ในเกม Need for Speed No Limit นั่นเองนะฮะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปค่า Stats PR นะครับ แล้วก็วิธีการหาใบอัพดาวนะครับ ซึ่งรถของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Dodge challenger srt8 นะครับ ส่วนใบอัพดาวที่ต้องใช้นะครับ เริ่มที่ สอง ดาวนะครับ ใช้ สิบ ใบนะครับ สาม ดาว สิบสอง ใบนะครับ สี่ และ ห้า ดาวนะครับ ใช้ สิบห้า ใบเท่ากันนะครับ สูงสุดที่ หก ดาวนะครับ ใช้ ยี่สิบห้า ใบนั่นเอง มาถึง stat ของตัวรถนะครับ ค่า Top Speed นะครับ อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ ค่า Acceleration นะครับ อยู่ที่ หกพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ และค่า Nitro นะครับ อยู่ที่ หกพันหกร้อยสามสิบหก นั่นเอง สุดท้ายที่ค่า พี อาร์ นะครับ สูงสุดที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนใบอัพนะครับ สามารถหาได้นะครับ จากกล่องธรรมดาทั่วไปนะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อได้นะครับ ในร้านช็อปช็อปนั่นเอง และวิธีสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการแข่งกับบอสใน chapter ที่ สิบ นะครับ นั่นก็คือเอ็ดดี้นะครับ แห่งกลุ่มเรเนเกตนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บาย